ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเทคโนโลยีทำความสะอาดอัตโนมัติกับ Air Haier Clean Cool รุ่น VQAA Series แอร์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเอาใจสาวกที่ชอบ แอร์จากจีนกันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Air Haier Clean Cool Inverter นะ รุ่น VQAA Series แอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เป็นแอร์ใหม่ๆที่มาเลยนะเขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็สามารถทำความสะอาดเองอัตโนมัติได้ด้วย แต่จะทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติยังไง จะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า ค่า เอส อี อาร์ จะเป็นยังไง จะมีขนาด บี ที ยู เท่าไหร่กันบ้าง และตัว แอร์ จะมีขนาดเท่าไหร่ อะไรยังไง ขนาดของมันนะเนาะ เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะได้รู้กันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ ผมไม่เคยอยากจะเสียเวลาอยู่แล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ตัว body ของมันกันเลยนะครับ ดีไซน์ของมันนะ Air Haier Clean Cool VQAA Series นะครับอ่ะเรามาดูดีไซน์กันชัดๆตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Haier รุ่นนี้นะ body ของมันก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับ มีสีเดียวนะ ขาวล้วนๆนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Haier อยู่ตรงกลางนี้นะครับอ่ะแล้วจะมีคำว่า Inverter อยู่ฝั่งขวาตรงนี้ด้านล่างนะสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงเลข ยี่สิบห้า เนี่ย มันคือตัว display ที่เอาไว้แสดงอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวแสดง เออเป็น Display แอล อี ดี นะครับ แจ้งบอกว่าตอนนี้เราตั้งอยู่ที่กี่องศานะครับสำหรับคนที่กลัวว่าตรงนี้เนี่ย เวลาเรานอนแล้วแสงมันจะสว่างแล้วมันสะท้อนตาหรือเปล่า มันรกหูรกตาเนาะ เราสามารถกดปิดมันได้นะครับ อ่า แต่ตรงนี้ตรงภาพของมันมีให้ดูนะครับว่ามันสามารถแสดงอุณหภูมิได้นะครับ ดูด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมี curve ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะ เนี่ยนี่ฝั่งซ้ายนะครับและนี่ฝั่งขวา ดูเหมือนว่าจะมี curve แล้วจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นเป็นแบบหักลงไปนิดนึงตรงนี้นะครับ มีมุมลงไปตรงนี้นิดนึงนะทำให้มันดีไซน์มันดูแปลกใหม่กว่าเดิมนะ เออสำหรับคนที่อยากจะได้รุ่นนี้ และบางทีกลัวว่าไปซื้อมาเนี่ย มันจะเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ curve ตรงนี้นะครับ เออถ้าเห็น curve อันนี้แปลว่าเป็นรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้แน่นอนนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบหนึ่งบานสวิงนะครับ ตรงนี้เนาะที่คุณเห็นนะครับ อ่า ง่ายๆดีไซน์เรียบๆดูสวยงามนะครับ ตามสไตล์แอร์จีน รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถูกมากๆนะ อ่ะแล้วกลับมาดูครับ Clean Cool VQAA Series ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเทคโนโลยีทำความสะอาดอัตโนมัติจะทำอะไรได้บ้าง เขาบอกเป็น smart home ด้วยนะตรงนี้ เออจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับอ่ะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ Self Cleaning นะครับ ฟังก์ชันการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิให้ลดต่ำลงจนเกิดเป็นน้ำแข็งปกคลุมภายใน เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกสะดวกและง่ายต่อการใช้งานด้วยปลายนิ้วสัมผัสเพียง ยี่สิบ นาทีอันนี้ผมจะขอบอกนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพียงแค่คุณกดปุ่ม Self Cleaning บนรีโมทนะครับ แล้วเดี๋ยวเออระบบมันจะทำการล้างทำความสะอาดให้อัตโนมัตินะครับ โดยการทำความสะอาดของมันคือ มันจะตัดตัวคอยล์เย็นจะหยุดการทำงานไปนะครับ แต่ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะยังทำงานอยู่นะ แล้วก็จะ ปล่อยน้ำแข็งออกมาปกคลุมแผงคอยล์เย็นตรงนี้ปกคลุมจนเป็นแบบแผงขาวๆเลยนะ เหมือนเกล็ดหิมะเกล็ดน้ำแข็งเลยนะครับ พอถึงเวลาระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็จะตัดการทำงานแล้วก็ละลายไอ้ตรงน้ำแข็งขาวๆเนี่ยจะละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็ไปชะล้างไอ้พวกสิ่งสกปรกที่อยู่ติดตามซอกแผงคอยล์ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไหลลงสู่ถาดน้ำแล้วก็ไหลออกท่อน้ำทิ้งไปสู่ภายนอก หลักการทำงานของมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับแค่กดปุ่มเดียวแค่นั้นเลยแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอมันทำความสะอาดทุกอย่างให้ทุกอย่างเป็นอันจบนะครับและต่อมานะครับก็คือระบบ พี ไอ ดี Inverter Technology นะครับระบบปรับอากาศประหยัดพลังงานและประหยัดไฟสูงสุดพร้อมรักษาระดับอุณหภูมิห้องได้อย่างคงที่และมีประสิทธิภาพดูจากกราฟตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านะครับจะเป็นกราฟสีน้ำตาลตรงนี้นะ เขาบอกว่าพออุณหภูมิมาลงมาถึงที่เราตั้งไว้เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า ใช่ปะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ย อุณหภูมิมันจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่คงที่นะครับอ่า แต่สำหรับระบบไอตัว พี ไอ ดี inverter ของเขาเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิมาลงมาตำแหน่งที่เราตั้งอุณหภูมิไว้แล้วนะครับ อุณหภูมิจะรักษาระดับคงที่ไว้อย่างนี้ตลอดเลยจึ๊ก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 อย่างนี้ไปตลอดเลยทำให้เวลาคุณนอนเนี่ยจะไม่หนาวจะไม่ร้อน เพราะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยหรือตัวที่เป็น Fixed Speed นะครับ บางทีเวลาเราเปิดปุ๊บพอเวลาคอมเพรสเซอร์มันตัดเนี่ยเราจะร้อนทันทีนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราร้อนไปสักพักหนึ่งพอคอมมันต่อเนี่ยเราก็จะกลับมาเย็น ก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะหนาวเดี๋ยวจะร้อนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว inverter รุ่นนี้มันรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับและต่อมานะครับระบบ Triple Air Flow ครับระบบเร่งแรงลมได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นและแรงขึ้น เพื่อส่งมอบลมเย็นได้ทั่วถึงทุกมุมห้องสะดวกสบายมากขึ้น อากาศจะไม่พัดเข้าสู่ร่างกายโดยตรง และกระจายลมเย็นอย่างทั่วถึง ต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยหรือฟีเจอร์ฟังก์ชันอันนี้เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าสำหรับคนที่เออไม่อยากให้ตัวแอร์มันลงมาโดนตัวเราโดยตรงนะครับโหมดนี้เจ๋งมากๆ เพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถทำให้ตัวลมเนี่ยมันเลี่ยเพดานขึ้นไป ข้ามตัวเราเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปตกสู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตีวนกลับมากระจายให้ความเย็นทั่วห้องนะครับ เท่ากับว่าสมมุติว่าเวลาคุณเนี่ยอาจจะมีลูกเด็กเล็กแดงที่ไม่อยากให้โดนแอร์โดยตรง หรือมีผู้สูงอายุที่ไม่อยากให้โดนแอร์โดยตรง หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่เป็นคนที่ไม่อยากให้ ลมแอร์เนี่ยมันโดนตัวเองโดยตรงนะ อย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับ ก็จะชอบโหมดนี้มากๆเลย เหมาะมากๆนะครับ ต่อมาคือ Turbo Cool ครับ สามารถเร่งความเย็นเร็วได้ดั่งใจมากขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เย็นเร็วง่ายได้เพียงนิ้วสัมผัส ก็เป็นระบบที่สามารถเร่งความเย็นดูจากกราฟได้เลยนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยจากถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าคุณไม่ได้กดตัว Turbo Cool นะครับ สิบ นาทีเนี่ยมันถึงจะทำความเย็นมาถึงอุณหภูมิที่คุณต้องการนะครับ แต่ถ้าคุณกดตัว Turbo Cool เข้าไปเนี่ยมันเย็นเร็วมากขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ในกราฟเขาบอกเลยเพียงแค่ ห้า นาทีกับ ห้าสิบเอ็ด วินะ มันสามารถทำอุณหภูมิได้ตามอุณหภูมิที่คุณต้องการแล้วนะครับ ตรงนี้นะเออก็แจ๋วๆอยู่นะครับ ต่อมานะครับ comfortable sleep นะครับ ฟังก์ชันที่ช่วยปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมภายในขณะนอนหลับ ให้ความรู้สึกสบายพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตลอดคืนนะครับ ดูจากกราฟตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณตั้งที่ ยี่สิบสี่ องศาตอนนี้นะ แล้วคุณกดปุ่มเอ่อ sleep บนรีโมทนะครับ หลังจากผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมิมันจะปรับขึ้นให้ หนึ่ง องศาจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นอีก หนึ่ง ชั่วโมง ก็เป็นช่วงเอ่อช่วงชั่วโมงที่สองอะเนาะ มันจะขึ้นอีก หนึ่ง องศา จาก ยี่สิบสี่ จะเป็น ยี่สิบหก องศาให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปจนถึงชั่วโมงที่แปดเนี่ย ก็คืออีกชั่วโมงที่สองไปจนถึงเอ่อชั่วโมงที่แปด หก ชั่วโมง มันจะอยู่ที่อุณหภูมิขึ้นประมาณ สอง องศาจากที่เราตั้งเอาไว้นะ ในนี้มันขึ้นที่ ยี่สิบสี่ มันก็ไปอยู่ที่ ยี่สิบหก ตรงนี้นะครับ มันช่วยให้เวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้หนาวแล้วพอเราหลับแล้วเนี่ยชอบหนาวตอนกลางคืนแล้วก็ต้องหยิบผ้ามาห่มตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยคุณนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ชอบโหมดนี้มากๆเหมือนกัน เพราะตอนกลางคืนผมเป็นคนที่ขี้หนาวมากเลยนะครับ แต่ได้ถ้าโหมดนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์ชีวิตผมมากๆเลยนะอ่าและสำหรับรุ่นนี้นะครับ เขารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ สิบ ปี รับประกันตัวเครื่องอยู่ที่ ห้า ปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างนะครับว่าแล้วมันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้าง มีค่า เอส อี อาร์ เท่าไหร่ มีไซส์ของ แอร์ เท่าไหร่ แล้วมันประหยัดไฟมากแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับตัว Air Haier Clean Cool VQAA Series นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ขนาดด้วยกันนะครับ เขาจะมาในซีรีส์ เอส เอส ยู ขีดนี่ ศูนย์เก้า ก็เป็นตัว บี ที ยู ของเขาเนาะ VQAA ศูนย์สาม ที หนึ่ง นี่คือตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สังเกตดูตัวรุ่นตรงนี้ก็ได้ หรือจะไปดูตัว curve ที่ตรงหน้า Body Air ก็ได้นะอ่าสำหรับ Air รุ่นนี้มีขนาด เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นแปดพัน และก็ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ขนาดแรกเลยนั่นคือตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงๆจะอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บี ที ยู ตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นแอร์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า แบบไม่มีดาวนะ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบหก บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ตรงนี้นะครับ ชุดคอยเย็นนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตร ดูตรงนี้นะครับที่ผมขึ้นตรงนี้นะ ที่เป็น net dimension นี่นะครับ ไอ้ตรงที่คุณเห็นข้างล่างเนี่ยมันเป็น package dimension คืออันนี้เขาเป็นเอ่อรวมกล่องนะครับ แต่ถ้าสมมติอยากจะดูแค่เฉพาะตัวแอร์ที่ติดเนี่ยว่าจะติดพอดีกับห้องของเราไหมดูที่ตัว net dimension ตรงนี้นะครับ แปดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ชุดคอยล์ร้อนนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหก คูณ ยี่สิบห้าจุดหก คูณ สี่สิบสามจุดสอง เซนติเมตร และต่อมาขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู จริงๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู นะครับ ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบหก บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ เท่ากับตัว เก้าพัน บี ที ยู เลยอ่า ไซส์นะครับจะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบเก้าจุดสอง เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยล์ร้อนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบสี่จุดห้า คูณ ห้าสิบสี่จุดสี่ เซนติเมตร ก็จะใหญ่กว่าตัวเอ่อ เก้าพัน บี ที ยู มานิดนึงนะครับอ่ะต่อมาขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู เต็มๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บี ที ยู ต่อชั่วโมง นะค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บี ที ยู ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ตรงนี้ แล้วก็ชุดคอยเย็นนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สามสิบจุดเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ คูณ ยี่สิบสี่จุดห้า คูณ ห้าสิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ต่อมาขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับ บี ที ยู เต็มๆจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตรงนี้นะอ่าชุดคอยเย็น แปดสิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สามสิบจุดเจ็ด เท่ากับตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ชุดคอยร้อนนะครับจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบ คูณ ยี่สิบแปด คูณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับอ่าแล้วก็ขนาดสุดท้ายนะครับ ก็คือ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ บี ที ยู เต็มๆจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย บี ที ยู ต่อชั่วโมงตรงนี้ก็ถือว่าได้เยอะมากอยู่นะ อ่าค่า เอส อี อาร์ จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชุดคอยเย็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบสอง คูณ สามสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือจะใหญ่กว่าตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ขึ้นมาอีกนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ชุดคอยร้อนจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหก คูณ สามสิบจุดหก คูณ หกสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราลงมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ Haier Care นะครับ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นั่นคือ call center ของทาง Haier นั่นเองนะ มีอะไรเวลาจะโทรหาก็สามารถโทร ด่วนได้เลย หนึ่งเจ็ดแปดเก้า อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอร์รุ่นนี้นะ บางทีอาจจะฟังผมแล้วไม่เข้าใจไปสอบถามทางศูนย์บริการนั้นอาจจะได้ความเข้าใจความมั่นใจที่มากกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อทาง Google แล้วก็ติดต่อทาง Facebook ตรงนี้ล่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Haier Inverter Clean Cool รุ่น VQAA Series Air ใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะ อาจจะมีบางอย่างที่โดนใจคุณนะครับ เอางี้มันมีหลายอย่างที่โดนใจผมแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยราคาเนี่ยมันถูกมากๆอยู่แล้ว แต่ราคาเท่าไหร่คุณไปสอบถามทางศูนย์ของ Haier ก็ได้ หรือจะเป็นถามทางตัวแทนจำหน่ายก็ได้ หรือถ้าสมมุติสงสัย หรืออยากจะสอบถามราคาผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามที่ใต้คอมเมนต์ตรงคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากรู้รุ่นนี้นะ เอาจุดเด่นก่อนดีกว่านะว่าจุดเด่นของมันมีอะไรที่ผมชอบมากๆนะก็คือสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำความสะอาดตัวเองของมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องเรียกช่างล้างนะ มันแค่ช่วยชะลอความสกปรกของแอร์ให้มันยาวนานมากยิ่งขึ้น แปลว่าถ้าสมมติว่าปกติคุณอาจจะเคยเปิด แล้ว หก เดือนอ่ะล้างครั้งหนึ่งตอนนี้อาจจะกลายเป็น แปด เดือน เก้า เดือนล้างครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะแบบเอ่อหนึ่งปีล้างครั้งหนึ่งนะในกรณีที่แบบไม่ค่อยได้เปิดบ่อยแล้วก็แอร์ไม่ค่อยสกปรกมากนะครับก็พอกดปุ่มไอตัว Clean Cool เข้าไปเนี่ยไอตัว Self Cleaning ของมันเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้เอ่อยืดระยะเวลาออกไปสัก สามสี่ เดือน อาจจะกลายเป็นปีกว่าๆค่อยล้างทีหนึ่งก็ถือว่า ช่วยตอบโจทย์ชะลอความเสียตังค์ของเราอะที่เราจะต้องมานั่ง maintenance ของมันได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างที่สองที่ผมชอบมากๆที่ผมบอกไปเลยก็คือตัว Triple Air Flow ของเขานะ ที่เขาบอกว่าส่งลมไม่ให้มันโดนตัวให้มันเลียบเพดานขึ้นไป อันนี้คือผมชอบมาก เพราะว่าเวลาหลายๆที่หลายๆ ตำแหน่งที่แอร์มันจะต้องติดเนี่ยส่วนใหญ่แอร์มันจะลงตรงที่ตำแหน่งที่เราอยู่ประจำเลยแล้วบางครั้งเนี่ยเวลามันตกมาใส่เราแรกๆก็ชอบหรอกแต่พอเปิดไปนานๆมันเริ่มหนาว ผิวเราเริ่มแห้ง เราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันเย็นเกินไปแล้ว บางทีต้องไปปรับอุณหภูมิ บางทีต้องไปลดความเย็น บางทีต้องเอาผ้าห่มมาห่มนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันสามารถส่งลมเลียบเพดานไปเลย ไม่ต้องโดนตัวทำให้เวลาเราอยู่ในห้องอันนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องโดนแอร์เลยนะครับ ผิวก็จะไม่แห้ง มีลูกเด็กเล็กแดง ก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกเด็กเล็กแดงจะป่วย มีผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ โหมดนี้ถือว่าดีมากสำหรับผม และผมเชื่อว่ามันน่าจะดีสำหรับหลายๆคนมากๆนะครับ ส่วนโหมดอื่นๆนะครับไอ้ Turbo Cool อย่างนี้ที่เขาบอกว่าช่วยเร่งแรงลมให้เร็วมากขึ้น ก็เหมาะกับประเทศไทยเนอะประเทศไทยเป็นเมืองร้อนกว่าแอร์มันจะเย็นบางทีใช้เวลามันนานกด Turbo Cool เข้าไป ช่วยเร่งความเย็นได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไอ้ตัว โหมด Sleep ที่เวลาเรานอนปุ๊บกดโหมด Sleep เข้ามาปุ๊บเวลากลางคืนเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบตื่นขึ้นมาโอ๊ยหนาวจังปรับอุณหภูมิ หรือว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บหาผ้ามาห่มไอตัวโหมด Sleep นี่ก็อาจจะช่วยคุณได้นะแต่สำหรับบางคนที่เป็นคนขี้หนาวโหมดนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าแค่ประมาณนี้กับราคาที่มันแสนถูกมากๆอ่ะมันน่าจะอยู่แค่ประมาณเริ่มต้นนะผมว่าน่าจะหมื่นหมื่นต้นต้นหมื่นหมื่นไม่แตะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหรอกผมว่าประมาณนี้ถือว่าดีนะและค่าความประหยัดไฟก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับเขารับประกันคอมเพรสเซอร์สิบปี รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนห้าปีและมีศูนย์บริการที่ชัดเจนมี call center ให้สามารถโทรติดต่อได้หรือว่าเขาเรียกว่ามีบริการหลังการขายที่ดีอ่ะผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับยังไงก็คิดว่ารุ่นนี้น่าจะเหมาะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับยังไงถ้าสนใจอยากจะสอบถามไปได้เลยนะครับเว็บไซต์ของเขามีทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์ Haier ของเขาเลยหรือจะโทรไปหนึ่งเจ็ดแปดเก้า call center ของเขาก็ได้หรือถ้าขี้เกียจ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็มีให้เข้าไปติดต่อสอบถามทั้งราคาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมวิธีการใช้งานอยากได้ขนาดเท่าไหร่เหมาะกับห้องแค่ไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับก็ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่ได้แอร์มาแล้วหรืออยากจะได้แอร์ได้ช่างที่ดีนะครับแอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณนะครับคุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดหาช่างแอร์ใกล้ๆบ้านคุณได้แล้วที่แอปอันนี้นะทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือ App Store นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับอาจจะมีช่างดีๆอยู่ใกล้บ้านคุณแล้วคุณไม่รู้ก็ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้ามีคลิปอะไรเด็ดๆอีกไปดูกันต่อนะครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน